เราจะพูดความจริงนะ
พูดความจริงก็เหมือนเดิมไปเลยเพราะว่าผมพูดความจริง
เออ
<laughs> ทุกสื่อ
แล้วดูสุลูกสื่อก็จะคิดว่าเราอวยกัน อากาศมันเคลิ้มอยู่นะ นิวนิวนิวนี่นิว
ผมเหรอครับใช่
นิว เฮียง่วงทำไง
ง่วงอ่ะ <laughs> ผมง่วงอ่ะ
อันนี้ก็เลยบอกไปว่า ก่อนเรื่องนี้เฮียก็หลับมาแล้ว
<laughs>
เราอะแค่หลับตา แต่นิวอย่าอย่าทำอย่างนี้
แต่อย่าแบบ
นิวว่าอย่างนี้ได้ แต่อย่าทำอย่างนี้ แนะนำน้องนะครับผมก็น้องเป็นคนที่น่ารักอย่างที่ทุกคนเห็นไม่ว่าภาษาทวิตเตอร์น้อง หรือว่าการพูดการจาหรือการยิ้มแล้วก็สำเนียงภาษา การออกเสียงของน้องมันก็จะดูนุ่มฟูไปทุกอย่าง
อืม
นะฮะ
นี่จะฟูนะครับตอนนี้
จริงๆไม่ไม่ อย่าหาว่าอวยเลยฮะมันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับผมก็ฝากน้องคนนี้ด้วยนะครับผม
อืม
ใช่
<laughs> กำลังจะขึ้นไปแล้วนะครับตอนนี้ โมแต่ไปเขินกันหน้ากล้องเงี้ยผมว่าก็
ใช่ เราต้องเขินกันหลังกล้องก่อนเราต้องเขินกันหลังกล้องก่อนให้มันชิน
อ๋อ ใช่ครับ
จนหายเขิน
อ่ะโอเคค่ะสวัสดีแฟนๆหน่อยค่ะแล้วก็แนะนำตัวจากเรื่องอะไรคะ
สวัสดีครับซีพฤกษ์นะครับผม
สวัสดีครับ ครับผมนุนิวชวลินครับ
จากซีรีส์เรื่อง
นิ่ง
เฮีย
ก็
หา
วะซื่อ
อ่ะ ครับ
<laughs> ครับ ก็ผมรับบทเป็นหนูเกื้อนะครับ
ครับรับบทเป็นเฮียเหรียญครับ
อืม
ใจดี
ทำไมต้องทำเสียงแบบ ใจดี
กลัวเขาไม่รู้ว่าใจดี
อ๋อวันนี้นะพูดเสียงนุ่มๆใช่ไหมครับ
ใช่เสียงนุ่มๆใช่เลียนแบบ
ใช่ครับเสียงนุ่มๆใจดี
คุยกันอยู่สองคนแหละตอนเนี้ย
ครับผม
<laughs> ครับ
อยากให้พี่ซีแนะนำน้องหน่อย
ปกติแนะนำเขาต้องแนะนำตัวเองไหมฮะ
ไม่ไม่อยากอยากให้แบบ
อ๋อเหรอ
แนะนำเนาะ
เอออยากให้คนรู้จักน้องผ่านแบบ
อยากให้รู้จักน้องแบบให้รู้จักน้องมากขึ้นใช่ไหมฮะ
เออ ใช่ใช่คนอาจจะเอ้ยน้องนุนิวคือใครอะไรยังไง
ครับผม หนูนิวไปอยู่ไหนมา
ฮะ
ทำไมไม่เข้าวงการสักทีผมเห็นคำถามนี้จากแฟนคลับที่มาคอมเมนต์
อ๋อ
ผมก็อยากจะถามกันว่านูนิวไปอยู่ไหนมา <laughs> นะฮะ
<laughs>
ก็ก็แนะนำน้องนะครับผมก็น้องเป็นคนที่น่ารักอย่างที่ทุกคนเห็นไม่ว่าภาษาทวิตเตอร์น้องหรือว่าการพูดการจาหรือการยิ้มแล้วก็สำเนียงภาษา การออกเสียงของน้องมันก็จะดูนุ่มฟูไปทุกอย่าง
อืม
นะฮะ
นี่จะฟูนะครับตอนนี้
จริงๆไม่ไม่ อย่าหาว่าอวยเลยฮะมันเป็นอย่างนั้นจริงๆผมเชื่อได้ว่าแฟนคลับทุกคนหรือว่าพี่ๆสื่อทุกคนอาจจะรับรู้ได้เองโดยธรรมชาติจากบุคลิกเขาเองนะครับผมก็ฝากน้องคนนี้ด้วยนะครับผม
อืม
อืม
ใช่
<laughs> กำลังจะขึ้นไปแล้วนะครับตอนนี้
ไหนว่าจะไม่อวยไหนว่าจะไม่อวย
ก็ก็ทุกสื่อก็บอกไงผมว่า จะไม่อวยจะไม่อวยแล้วให้ผมตอบยังไงก็มันรู้สึกอย่างนี้
<laughs> อ๋อรู้สึกจริงๆใช่ไหมครับ
ครับผม
ถามเลยดีกว่าว่าอย่างพี่ออฟเมื่อกี้เขาบอกว่าบทของนุนิวอ่ะพี่ซีเป็นคนว่าน้องคนเนี้ยก็คือใช่เลยอยากเล่นกับคนนี้ทำไมเป็นยังไง
ผมอะเจอน้องครั้งแรกตอนนั้นไปถ่ายโปรไฟล์ดูมดีผมบอกพี่ออฟคนเนี้ยดังตอนแรกตอนนั้นอะยังไม่ได้คิดเลยว่าเราได้มีโอกาสเล่นด้วยกันก็คุยไปคุยมาก็เออเล่นได้ เล่นด้วยกันแล้วก็พี่ออฟเหมือนจะรู้จักน้องก่อนแล้วก็บอกนิสัยน้องแล้วก็รู้สึกว่า โอเคก็ดีแล้วก็เราก็รับรู้รู้จักกันมาเรื่อยๆรู้สึกแบบเออจริงอย่างที่พี่ออฟพูดจริงอะไรเงี้ย ว่าแบบอยู่ด้วยสบายใจไม่มีพิษมีภัยอะไรอย่างเงี้ยใช่น้องไม่ได้เป็นคนที่แบบเรื่องมากเพราะเป็นคนคุยกันก็มีสไตล์แบบชิลๆ
อ๋อ อะไรก็ได้เหมือนกัน
เอออะไรก็ได้จนผมคิดว่านิวอะไรก็ได้เกินไปนะกินอะไรก็ได้ไปเที่ยวไหนก็ได้แต่งตัวยังไงก็ได้
เลือกบ้าง
ทำอะไรก็ได้
เลือก <laughs> เลือกบ้างเถอะ
ใช่นี่ก็เลยบอกว่า อ๋อสักวันคงชอบแหละน้องยังเด็กอยู่ลืมไป
<laughs> หรือว่าอะไรก็ได้ไปหมดเลยครับ
เออ ใช่
ถ้าอยากแนะนำพี่ซีในสายตาของนิว
อ๋อ ผมก็จะพูดแบบนี้ทุกที่เลยนะครับว่าเฮียเป็นคนที่
อ่ะ
อ่ะอย่างนี้คือก็คือ <laughs> เฮียเป็นคนที่หล่อครับ
กล้องอยู่นี่กล้องอยู่
แล้วก็เป็นคนที่เก่งครับ
อ๋อพอเห็นอยู่
เก่งด้วยแล้วก็น่ารักด้วยครับ take care ด้วยครับ <laughs> ตอนนี้ก็คือ <laughs> ชมชมไม่หยุดเลย
รอแล้วรอแล้ว
<laughs> ครับแต่เฮียเป็นอย่างนั้นจริงๆครับก็เฮียเป็นคน เวลาเฮียเฮียเป็นคนที่ตั้งใจทำงานมากๆด้วยครับผมชอบชอบตรงนี้มากๆแล้วก็อย่างที่เฮียพูดเมื่อกี้เฮียเป็นคนที่ อะไรก็ได้เหมือนผมเลยรู้สึกว่าเข้ากันได้ ดีครับอยู่ด้วยแล้วสบายใจครับสบายใจ
อืม
เอาเวลาไปกินข้าวอ่ะมันมี feel แบบอะไรก็ได้
อะไรก็ได้
แล้วมันไม่จบ
ก็อย่างนั้นอย่างนั้น
ก็อย่างนั้น <laughs> อย่างนั้นเลย
มีฮะมันเป็นภา เขา ผมคิดว่าคำว่าอะไรก็ได้เป็นภาษาที่แบบเพื่อนสนิทเขาคุยกันรู้จักกันสนิทกันพอสมควรอ่ะจนแบบ อะไรก็ได้อีกแล้วเหรอคือพี่อัพก็เป็นคนอะไรก็ได้
อืม
ซึ่งเน็ตเจมหรือว่าใครอะกินอะไรก็ได้เงี้ยบ่อยมากแต่สุดท้ายให้พี่ออฟเลือกกันแหละ <laughs> เออก็จะเป็นอย่างนั้นบ่อยๆเวลาแบบเลือกอะไรกินอะไรเงี้ยก็เลยให้พี่ออฟสั่งเองเลยมีอะไรก็กิน
<laughs> ครับ ก็อะไรก็ได้ อืม ไม่รู้ว่า
เป็นอย่างนั้นส่วนใหญ่
ไม่รู้ว่าที่ผมอะไรก็ได้หรือเพราะว่ากินอะไรก็ได้หรือว่าเพราะชอบกินทุกอย่างก็ไม่รู้ครับ
อืม
ก็เลยบอกว่าอยากกินทุกอย่างเลยอะไรก็อะไรมาก็กิน <laughs> กินหมดเลย
ใช่ใช่ใช่แต่ช่วงนี้ก็เราก็บอกไอ้ยรักษาหุ่นหน่อยนะอะไรอย่างงี้
อ่าจะโดนตีแล้วครับ <laughs> เพราะว่าตอนนี้ยังกินขนมไม่หยุดเลยจะเปิดกล้องอาทิตย์หน้าแล้วครับ
ใช่
อืม
กลับมาที่เราบอกว่าเรา ถึงขั้นพี่ซีเป็นไอดอลของ
อันเนี้ยผมเอาเนี้ยผมไม่เชื่ออยู่ทุกวันเนี้ยเอาจริงนะ
ทำไมอ่ะ
ตอนแรกจะตัดใจเชื่อละแต่กลับมาคิดอีกที มันมีคนเก่งเยอะมากไหมทำไมต้องเป็นเฮียอะไรเงี้ย
เอาก็ ก็เฮียเป็นไอดอลจริงๆแล้วก็เฮียอยู่ใกล้ชิดผมด้วยก็ยิ่งแบบยิ่ง
อ๋อ
ยิ่งใกล้ชิดก็ยิ่งเห็นสิ่งนั้นมากขึ้นและสัมผัสกันมากขึ้นก็เห็นเป็นไอดอลเลยครับต้องมาไหว้ผมทำไมแล้วเฮีย
สมัคร ไม่มันมันบางทีเราฟังเรารู้สึกแบบ การการที่คนหนึ่งไม่รู้ดิคำว่าไอดอลเรามันเป็นคำที่อะไรที่มันแบบ มันยากนะคนหนึ่งที่จะคิดแบบคนนั้นเป็นไอดอลอะไรอย่างเงี้ยเออก็รู้สึกดี จริงๆก็รู้สึกดีมาตลอดแหละแต่ก็ไม่มันก็แบบจริงเปล่าจริงเปล่าอะไรเงี้ยอยู่ในใจอะไรเงี้ย
จริง พูดตรงนี้เลยครับว่าจริงๆครับ
อ่าก็ขอบคุณครับ โอเค
ตอนตอนไหนที่เราเริ่มรู้สึกว่าอยากให้เขาแบบเป็นไอดอลเราตอนไหน
เออเอออยากรู้ อืมตอนไหน
ก็ตั้งแต่ได้เวิร์กช็อปมาเรื่อยๆครับช่วงแรกๆช่วงแรกๆก็เห็นแล้วแหละว่าเฮียเฮียหล่อเฮียเก่งเฮียตั้งใจทำงานอย่างเงี้ยแต่ว่ายังไม่ได้สัมผัสกัน <laughs> ยังไม่ได้สัมผัสอะไรกันเยอะขนาดนั้นครับแต่พอได้เวิร์กช็อปได้ทำความรู้จักกันเรื่อยๆอย่างเงี้ยก็ได้เห็นสิ่งต่างๆของเฮียมากขึ้นก็ เห็นว่าเฮียเป็นไอดอลขึ้นเรื่อยๆครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับ
โอ้ยเก่งสุดคนเนี้ย
ไม่ได้โอ้ย
เนี่ยก็จะทะเลาะกันอยู่เรื่องนี้ฮะ
ยิ่งบอกว่าจะไม่อวยนี่ยิ่งอวยเลยนะ
<laughs> ก็จะยิ่งชม <laughs> ยิ่งชมขึ้นไปอีกครับ
อืม
อืมรู้สึกยังไงล่ะครับ รู้สึก ตื่นเต้นครับ
อืม
อืมรู้สึกว่า เฮ้ย
อืม
<laughs> ไม่ไม่ใช่
อะไรอะไรเหรอ
<laughs> แบบเฮ้ย
ยังไงนะ
นี่เราได้ทำทำงานกับคนที่เรามองว่าเป็นไอดอลเลยนะ
อ่า
มันต้องรู้สึกดีมากๆอยู่แล้วครับแต่มันก็ในความรู้สึกดีนั้นนะมันต้องมีความกดดันอยู่แล้วครับกดดันด้วยว่าเราจะไป แบบ ทำอะไร
อืมอืมอืมี
ไม่ด หรือเปล่าเราจะไป แอบถ่วงเขาหรือเปล่า
คือตอนเนี้ยเอาจริงไหมถ้านิวผู้ขันเนี่ยอันเนี้ยรู้สึกกดดันมากกว่าเดิมอีกว่าจะเป็นไอดอลที่ไม่ดีอะไรเงี้ยนึกออกปะ
<laughs> ไม่ตอนนี้เฮียเป็นไอดอลที่ดีแล้วครับดีดีมากๆมากๆด้วย
<laughs> บางวันไม่ดีก็ไม่เป็นไรเนาะก็อย่าเอาไปใช้ตาม
ต้องดีทุกวันครับ
ต้องดีทุกวัน
ใช่ครับ
เขาเป็นคนไม่ดีแล้วรักไหมเขาเป็นคนไม่ดีแล้วรักไหม
ไม่ตอบได้ไหมครับ
แกล้งแกล้งเลยแกล้ง
<laughs> อย่าสิ
อ่ะ
เขินนะเขินนะเขินนะ
ซีรีส์จะเปิดกล้องแล้วเป็นไงคะเตรียมตัวอะไรยังไงกัน
อือฮึ จริงๆเราเราก่อนหน้าเนี้ย ซึ่งจะ on ปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วก็เจอสถานการณ์นะครับผมก็เวิร์กช็อปไปเยอะพอสมควรนะ
อืม
เยอะเวิร์กช็อปแบบเกินเกินยี่สิบถึงไหมถึงเลยเนาะสิบห้าบวกบวกอะ
อืมครับ
สิบห้าบวกได้ก็ work คู่บ้าง work หมู่บ้างอะไรเงี้ย work ไปพอสมควรแล้วก็บทมาก็เข้าบทบ้าง character บ้างแล้วก็ได้เรียนศาสตร์ใหม่ซึ่งศาสตร์นี้ผมรู้สึกชอบมากๆมันทำให้ เราอาจจะยังยังแบบต้องฝึกอีกเยอะในศาสตร์นี้ก็คือเขาเรียกว่าลาบานนะฮะจากพิก้าลาบานคือการ
อืม
เปลี่ยนบุคลิกภาพของเราเพราะว่าแต่ละเรื่องเราก็ไม่อยากให้เล่นแบบ character แบบซ้ำกัน
อืมมันซ้ำกันใช่ไหมครับ
แล้วมันก็จะมีสูตรของมันว่า อ่าประมาณนั้นแหละแบบว่าเปลี่ยนบุคลิกอย่างเงี้ยเออ
อืม อืมครับ
ถ้าพูดอาจจะไม่เข้าใจ
<laughs> ใช่ครับถ้าพูดตรงนี้ก็อาจจะไม่
ใช่มันก็จะมีแบบคำย่อยๆไปอีกให้เปลี่ยนบุคลิกว่า เดินอย่างนี้นะนั่งแบบนี้คุณเขินคุณต้องเป็นความรู้สึกแบบนี้ในตัวละครนะหรือว่าการยกน้ำหรือว่าการเดินหรือน้ำหนักในการเดินหรือว่ามือที่แกว่งอะไรละเอียดขนาดนั้นเลยก็ฝึกอยู่
อืมครับ อืม ความแบบ อืมความแข็งความอ่อนของ ร่างกายด้วยครับของบุคลิกภาพด้วย
ใช่เพราะว่าเพราะว่าเรื่องนี้มันมันต้องใช้โดยเฉพาะหนูเกื้อแบบเป็นคนที่มี สองบุคลิกแต่ที่จริงเขาเป็นคนคนเดียวกันแต่จะมีสองบุคลิกในในตัวของเขาเองตัวเฮียเหลียนก็เหมือนกันก็มาดูกัน
อืม ใช่ครับ อืม
อย่างตอน
ว่าจะดึงออกมาได้แค่ไหน
<laughs>
ใช่
อย่างอย่างตอนเนี้ยถามจริงว่า
ใช่ครับ
keep character กันอยู่ปะ
ตอนตอนนี้อะครับไม่มี
เออ
<laughs> ไม่ไม่เหลือเลยฮะตอนนี้
<laughs> ไม่ครับ
ตอนแรกคิดในใจว่า นิววันนี้พี่จะ keep cool เท่ๆหล่อๆบ้างสักวัน
เออ
พี่ทำไม่ได้แล้ววะ
<laughs> ก็ไม่ได้อยู่ดีครับ
แล้วนิวก็บอกว่า
ผม
ก็ไม่ต้องทำสิก็เป็นนี่แหละ
ก็ ก็เป็นเฮียเป็นเฮียแบบนี้นี่แหละ
ก็อยากหล่อบ้างสักวันไม่ได้เหรอ
อืม
ก็หล่อทุกวันอยู่แล้วครับถึงจะไม่ได้เป็นเฮียเหลียนก็เถอะ
อ่าอันนี้อวยละอันนี้อวยละ
เนี่ยวกกลับมาแล้วเนี่ย
ใช่อันนี้อวยละอันนี้อวยละ
อะไรเนี่ย
ไม่ได้อวยซะหน่อย
แล้วอย่างเราเรียกเขาว่าเฮียอย่างเงี้ยเรียกเขาตั้งแต่ครั้งแรกเลยไหมหรือว่าเรียกเขาว่า character อะไรเงี้ย
อืม ผมอยากเรียกผมเรียกเฮียว่าเฮียเพราะคิดว่า อยาก
เรียกก่อนหน้านั้นมาสักพักเลยฮะ
อยากหาครับ อืมเพราะว่าอยากหาคำที่แบบแบบผมเรียกก็เรียกพี่ๆดูมันดีว่าพี่อย่างเงี้ยครับแต่ว่าอยากหาคำที่มันพิเศษกว่าคนอื่นครับก็เลยเรียกเฮียว่าเฮียครับ
อ๋อ ใช่ เออแต่เราก็รู้สึกนะว่าเกิดมาก็ไม่มีใครแบบเราก็ไม่ได้มีเชื้อสายจีนขนาดนั้นไม่มีใครเรียกเฮียขนาดนั้นไงแต่พอแบบเออฟังไปฟังมาตอนแรกก็ไม่ชินแต่ตอนเนี้ยชินแล้วเออมันก็ดูเป็น
<laughs> วันนี้ก็ชินแล้ว
feel แบบ เฮียเฮียเฮียทำอะไรอยู่มันแบบ ไม่รู้ดิเราเรารู้สึกคำว่าเฮียกับคำว่าพี่คำว่าเฮียมันแบบ อบอุ่นมากกว่าน้องอ่ะเหมือนเฮียต้องดูแลน้องอะไรเงี้ยไม่รู้รู้สึกไปคนเดียวหรือเปล่าคำสำหรับคำว่าเฮีย
อืม อืมโอ้เฮียพูดอย่างนี้แล้วผมก็รู้สึกด้วยเลยครับรู้สึกแบบอบอุ่น ขึ้นมาเลย
อันนี้อวยละ
<laughs> เหมือนนี้แอบอุ่น
ถ้าถ้ามีคนมาเรียกพี่ซีว่าเฮียด้วยอย่างเงี้ยห่วงไหมคำเนี้ย
ไม่ห่วงห่วงทำไม
ไม่ถามน้องถาม
ก็เฮียปกติอ๋อเหรอครับ
<laughs> ก็
แกล้งเล่นครับ
เขาอยากเรียกคนเดียวอะไรอย่างเงี้ย
อืม ก็ ก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะครับคิดว่าเพราะว่าบนโลกนี้ผมคิดว่าไม่ได้ไม่ได้มีผมคนเดียวที่ใช้คำว่าเฮียเหมือนกันอืมก็ถ้ามีคนอื่นมาเรียกว่าเฮียก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่าอย่างบางทีพี่ๆในดูมันดีก็เวลาพูดกับผมเฮียก็จะเรียกเฮียว่าเฮียเหมือนกันก็จะเรียกแบบนี้ด้วยเหมือนกันครับ
แต่น้ำเสียงจะต่างกันนะครับเฮียกับเฮีย
อืมผมก็เรียกเฮียว่าเฮียเฮีย
จนจนทุกคนแบบทำไมต้องคุยกับพี่ซีแบบเสียงสองอย่างนั้นน่ะอะไรเงี้ยก็ได้ยินมา <laughs> ก็ขำๆน่ารักดีน่ารักดี
<laughs> ผมไม่ได้ ก็อยากจะเป็นเด็กที่น่ารักของเฮียครับ
อืม
อืม
ก็แสงการตอบรับ
อืม
สำสำหรับผมแบบดีมากๆเลยนะสำหรับสำหรับเราเรารู้สึกแบบดีมากมีคนติดตาม ใหม่ๆเพิ่มมากขึ้นตัวน้องเองก็เยอะมากขึ้นอะไรเงี้ยเรารู้สึกแบบดีมากๆที่แบบ
อ้าว
น้องเองมีคนรักมากขึ้นชอบในความสามารถในการร้องเพลง ของน้องเองหรือว่าหน้าตาน้องเองหรือบุคลิกน้องเองอย่างที่บอกไปใช่
อืม นู่นนะ
ต้นน้ำครับต้นน้ำ เจอกันต้นน้ำ
มา
พี่นุ๊กสวัสดีครับสวัสดีครับ ฮะ
มา
เรียวๆกันอย่างเงี้ยนะฮะ
มาแบบมาแบบ เลียวมากครับ
อืม
ให้การตอบรับเออเอ็นืดูอะไรอย่างเงี้ย
อ ม ก็ รู้สึกดีครับรู้สึกว่า อยากจะเป็น ไม่สิ ก็รู้สึกดีใจที่ทุกคนแบบว่ามา เอ็นดูผมนะครับก็อยากให้อยู่อย่างนี้ไปเรื่อยๆครับ แล้วก็แต่จริงๆผมก็โฟกัสโฟกัสที่ งานด้วยครับอยากจะทำงานให้มันเต็มที่ที่สุด ก็ พูดไม่ออกเลยครับ <laughs> ไปไม่ถูกเลย
อืมแล้วอย่างอย่างที่แฟนๆเขาสงสัยว่าไปอยู่ไหนมาทำไมถึงมาทาเพิ่งเริ่มมาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อืม ไปอยู่ไหนมาผมก็อยู่บ้านครับ
<laughs> ว่าแล้วจะตอบแบบนี้
<laughs> อ๋อ ก็คือตอนแรกผม ยังแบบอืมผมเมื่อก่อนนะผมไม่ค่อยได้สนใจงานในวงการสักเท่าไหร่ครับแต่ว่าพอมีมาวันหนึงได้มาเริ่มเข้าวงการ
อืม
ก็เลยรู้สึกว่าอืม ตรงนี้ก็สนุกดีเหมือนกันนะผมก็เลยแบบอืมก็เลยลองมาเรื่อยๆเลยครับจะมาถึงตอนนี้ครับ อืม
แต่ character ตรงมากเลยพี่เอาจริงเรื่องเรื่องนี้เรามองว่า character หนูเกื้อตรงกับตัวหนูนิวเองมาก
ค่ะ
ใช่เพราะมันมีความ เป็นคุณหนูและความแสบในตัวเองและนิสัยก็คือเอาจริงแบบ ใกล้เคียงอยู่นะในในในไอเกื้อกับหนูเกื้อเลยทั้งคู่
แอบ <laughs> แอบเหมือนนะครับ
เออแอบใกล้เคียงอยู่ เป็นสิ่งที่ดี
เขามีมุมแสบบ้างเหรอคะดูตอนนี้เขาดูเรียบร้อยมากเล
โอ้โห
<laughs> โอ้โหเลยเหรอ
ยนะ
วู้ วู้
พูดอย่างนี้คืออะไรอ่ะ
<laughs> มีมีก็ก็มีมุมแบบน้องแสบๆเราก็เรียกบางครั้งก็เรียกว่าไอตัวแสบตัวแสบอะไรอย่างเงี้ยเพราะมันจะมีความความแสบของ
อืม
ไอเกื้อผสมแต่จริงๆผมว่าไม่ใช่เป็นไอเกื้อก็คือหนูนิวเองมันจะมีความแบบแกล้งหรือความท้าทายเวลาผมแกล้งกลับหนูหนูนิวสู้แบบมา
<laughs> แรกแรก
เอาปะ
แรกแรกๆแบบแรกๆอะผมไม่ค่อยกล้าสู้เท่าไหร่ครับเพราะว่าเขินด้วย
อะไรอย่างเงี้ย ใช่ใช่ ก็จะเป็น feel น้อง
อืมแล้วก็ยังแบบอืมแต่พอตอนนี้เริ่มสนิทแล้วก็เริ่มกล้าสู้ขึ้นมาแล้วครับ
นี่ไงเอาละ ใช่
<laughs> ครับ
อ่ะแล้วพี่สี่เรื่องนี้แบบเราผ่านมาหลายเรื่องแล้วเรายังมีแบบเตรียมตัวอะไรอีกไหมครับ
เยอะครับผมเราเราคิดว่า ถึงจะผ่านมาหลายเรื่องแต่ละเรื่องมันก็คือเริ่มจากศูนย์นะครับเพราะว่ามันต้องเจอ production ใหม่ๆสังคมใหม่ๆ
อืม
คนทำงานใหม่ๆแล้วก็ character ที่ต้องแบบเป็นอีกคนนึงเลยก็ต้องเวิร์กช็อปมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆมาครับผมก็ต้องฝึกกันเรื่อยๆเพราะเพราะเรารู้สึกว่าวงการนี้มันแบบ
อืม
มันมันมีอะไรมากมายมันมีอะไรเยอะมากที่ต้องเรียนรู้ในแต่ละเรื่องนะครับผม
อืม อืม
แล้วแบบมีช่วยน้องยังไงบ้างคะ
จริงผมไม่ช่วยช่วยน้อยมากเราแค่แบบว่าถ้าถ้ามีอะไรก็ปรึกษาหรือว่าอะไรที่เรารู้สึกว่า น้องน้องทำแบบว่า ไม่โอเคเราก็ให้คำแนะนำอย่างเงี้ยแต่ก็จะบอกน้องกลับไปว่าไม่ต้องเชื่อพี่ทุกอย่างเอาไปตัดตัดสินใจเขาเรียกว่าอะไรเอาไปตัดสินใจเองแล้วไปแบบประยุกต์ใช้ในทางที่ดีเองอะไรเงี้ยเราคนคนเราคนเรามันจะรู้เองว่าต้องทำอะไรยังไงเราก็แนะนำเนิ่นๆอะไรสิ่งที่ไม่รู้อะไรเงี้ย
อืม ผมเชื่อเฮียทุกอย่างเลยครับ
อืม
เพราะว่าเฮียเป็น ไอดอล
อ่า เอาแล้ว ทำอะไรไม่ดีดีนะ
<laughs> อุ้ย
<laughs> โอเคครับ
เราเราเห็นพัฒนาการน้องไหมจากวันแรกที่เข้ามา
เห็น ชัดมากชัดมาก
อืม
ชัดมากเรา
ตรงไหนอ่ะ
เรารู้จักกันกี่เดือนแล้วอะเกือบแปดแปดเกือบปีแล้วนะ จำได้ไหม ตั้งแต่วันที่
เรารู้จักกันตั้งแต่พฤศจิปีที่แล้วแล้วฮะเอ้ยแต่แต่ตอนนั้นยังไม่ได้คุยอืมเกือบเกือบแล้วครับ
เออจะ อาจจะเกือบปีแล้วประมาณก็จะเกือบปีได้แล้วครับผมเรา เราเป็นคนที่จริงเราเป็นคนสังเกตคนมากเลยนะไม่ว่าตัวน้องเองหรือว่าเพื่อนเพื่อนรอบข้างดูมันดีหรือคนรอบข้างว่าจะเป็นยังไงหรืออะไรยังไงอย่างเงี้ยเราก็เห็นการพัฒนาของน้องแบบเยอะมากไม่ว่าความความมั่นใจในตัวเอง
อืม
หมายถึงว่ามั่นใจเราเราทำงานทุกที่เราต้องมีความมั่นใจในตัวเองอยู่แล้ว นะครับผมแล้วก็เรารู้สึกว่าน้องกล้าแสดงออกมากขึ้นกล้าที่จะถามไม่ใช่แบบผิดหรือว่ารู้สึกรู้สึกอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่พูดอะไรเงี้ยน้องเป็นคนที่รู้สึกอะไรก็พูด
อืม
ถ้ารู้สึกก็พูดออกมาตรงๆอะไรเงี้ยเราก็บอกเสมอว่าเออพูดตรงๆนะแล้วก็เป็นคนที่หัวไวมากๆตรงนี้ผม
อืม
ผมคุยกับไอ้แม็กอะว่าเกิดมาไม่เคยแบบเห็นใครหัวไวขนาดนี้มาก่อนแล้วยกมือยกนิ้วให้ไงกับแม็ก
อืม
จริงอย่างเงี้ย
หัวไวตรงไหนอ่ะผมไม่รู้สึกว่าตัวเองหัวไวเลย
เออ ไม่ได้อวยอันนี้เมื่อกี้ก็คุยกับป้ากับมาแล้วนะ ลูกป้ามาผมไวจริงครับ ป้าบอก ใช่อะไร
หัวไวตรงไหนอ่ะ
ไม่ได้อวยไม่ได้อวยก็รู้สึกก็พูดไป
อืม
อืม
ก็ได้ครับ
ใช่ครับผม
เออ
ไปไหนอะ
หลบแล้ว
อ่ะถ้าถึงความยากล่ะสำหรับ character ของทั้งสองคนอะรู้สึกว่ามันยากไหมกับเรื่องเนี้ย
อืม
อ๋อยากไหมก็ รู้สึกว่ายากอยู่แล้วครับถึงแม้ว่าจะมีบางส่วนที่ค่อนข้างตรงกับผมอยู่บ้างแต่มันก็ยากแน่นอนครับเพราะว่า character สอง character คือ คือมันต่างกันแบบ คนละคนละขั้วเลยครับ
อืม
character หนึ่งคือเป็นคุณหนูที่เรียบร้อยมากๆส่วนอีก character หนึ่งก็คือแบบ แบบห้าวมากๆแบบ
<laughs> ใจเย็นใจเย็น
อืม <laughs> ห้าวมากๆครับแบบขี่บิ๊กไบค์ด้วยแล้วก็ผมคิดว่าบางที อย่างช่วงที่ถ่าย pilot อย่างเงี้ยครับก็คือช่วงเช้าจะเป็นถ่ายแบบว่าเป็น character ที่ห้าวๆหมดเลยแล้วพอมาตอนกลางคืนเย็นๆอย่างเงี้ยครับเริ่มเริ่มที่จะเป็นแบบเริ่มเป็น character คุณหนูแล้วเราก็ต้องแบบมีการเปลี่ยน character แบบสับมาเลยแล้วก็เป็น character ให้แบบพยายามทำให้มันดีครับซึ่งก็อาจจะมีติดขัดบ้างเพราะว่าช่วงเช้าเราเล่นมาเป็นแบบ character นั้นมาแล้วมาเปลี่ยนกระทันหันก็จะแบบ
ใช่
ก็ยากอยู่เหมือนกันครับอืมใช่ครับ
ติดบุคลิกเดิมมาเป็นเรื่องปกติ
อืม
พี่ซีว่าน้องเหมาะกับอันไหน
ครับ
คิดว่าน้องเหมาะกับ character ไหน
มีผสมไหมอะหรือว่าต้องเลือกอย่างหนึ่งอะ
<laughs>
ผสมก็ได้
ผสมฮะเพราะว่าตัวหนูเกื้อกับไอ้เกื้อมันมันมี มันมีตัวกลางอยู่แล้วก็บางทีก็เป็นไอ้เกื้อบางทีก็เป็นหนูเกื้ออะไรเงี้ย
อ่า
ใช่
อืม
ส่วนตัวเฮเลนเองเราก็รู้สึกว่ายากครับผมเพราะว่าเป็นเรื่องแรกเลยที่ เราได้เรียนรู้ศาสตร์ใหม่ก็คือการเปลี่ยนลาบานเปลี่ยนบุคลิกภาพเรารู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ท้าทายมากแล้วก็สนุกกับมันมากเออแล้วก็อยากขอบคุณวิก้าที่มีมีศาสตร์นี้มาให้เพราะเรารู้สึกว่า เราคิดแค่สี่จุดอะแล้วเราจะเปลี่ยนได้เลยมันจะได้ไม่ต้องแบบพะวงในในสิ่งอื่นแต่ก็จะพยายามทำออกมาให้ดีที่สุดใช่เพราะว่าเฮียเหลียนเป็น
อืม
เขาเรียกว่าอะไรมัน วุฒิภาวะมันสูงมากอะเขาเป็นเจ้าของคลับเพนตากอนเป็น คนที่เฉลียวฉลาดผมมองเฮียเหลียนเนี่ยเป็นคนที่ perfect พอสมควรเลยแล้วก็เป็นคนที่ ไม่เก่งเก่งแล้วก็ไม่แพ้ใครอ่ะแล้วก็ทันคนอื่นหมดแล้วก็มีเล่ห์เหลี่ยมมากแล้วก็ เป็นคนรวยแล้วก็ รสนิยมสูงมากๆอะเราต้องทำอะไรเป็นแบบนั้นมากๆแล้วก็
อืม
เป็นคนที่ไม่ไม่รู้ว่าหนูเกื้อคิดอะไรอยู่อะไรเงี้ยมันเลยทำให้เฮียเหลียนหงุดหงิดมันเลยแบบ ปกติเราเป็นคนเก่งมองขาดอะไรเงี้ยแต่มองหนูเกื้อไม่ขาดก็เลยไปสืบเรื่องหนูเกื้ออะไรเงี้ยประมาณนั้น
อืม
พี่พี่ซีกับเฮียเหลียนใครเท่กว่ากัน
โอ้โหเฮียเหลียนดีครับ <laughs> ตอบให้เลยฮะเฮียเหลียนเฮียเหลียนเท่มากผมรู้สึกว่า
<laughs> ทำไมอ่ะ
อันนี้เราประทับใจในตัวเฮียเหลียนมากๆเลยแล้วเราชอบชื่อกิเลนหวังมากก็เลยเปลี่ยนชื่อทวิตเตอร์เป็นกิเลนหวัง
อ่า
อืม
ใช่เรารู้สึกเราชอบเฮียเหลียนมากๆใน เราอ่านบทแล้วเราเราเรารักตัวละครนี้มากมันเป็นอะไรที่ มีความแบบน่าทุบแล้วก็
<laughs> น่าทุบด้วย
น่าน่ารักในตัวเอง
เออ
และในความที่ คนรสนิยมสูงหรือคนที่ perfect มันก็มีในมุมมองอีกมุมหนึ่งในความน่ารักที่อยากให้ทุกคนเห็นอยู่เหมือนกัน
แต่ผมคิดว่า ก็เท่ทั้งสองทั้งสองเลยทั้งเฮีย
อ๋อแน่นอนอยู่แล้วครับเราเล่นเราเล่น
แค่เฮียเหรียญก็ได้ครับ
เปลี่ยนไวมาก
<laughs> มันก็เท่ทั้งสองเลยทั้งเฮียเฮียก็เท่ครับเฮียเหรียญก็เท่อีกแบบนึงเขาจะแบบมีความ perfect
ครับ อืม ใบเหลียงชอบกินไหมใบเหลียง
ผัดไข่นะครับอ๋อ
อูท้องร้องเลย
ชอบครับ
สาระไม่ค่อยมีแล้วนะ
<laughs>
อยู่กับผมแล้วสาระไม่ค่อยมีอ่ะคลิปคู่ฮะ <coughs> อ่ะครับ
ครับก็ทั้งเฮียทั้งเฮียซีทั้งเฮียเหรียญเขาจะมีทั้งความเท่ทั้งความน่ารักเลยครับ อย่างเฮียซีก็อย่างเฮียเนี่ยก็อย่างที่ทุกคนเห็นก็มีความแบบ smart
จริงเหรอ
มีความเท่อยู่แล้วก็มีความน่ารักด้วยแต่ว่าเฮียเหรียญเนี่ยจะน่ารักก็ ตั้งแต่ตรงผมคิดส่วนตัวผมมันจะน่ารักตรงที่เริ่มตอนที่เริ่มแบบคลั่งรักหนูเกื้อ
อ่า
คลั่งรักให้เกื้อครับอืมก็จะแบบน่ารัก
รู้ได้ไงว่าข้างรัก
ผมตั้งแต่
เฮียเหลียงอาจจะแกล้ง ไม่ได้รู้สึกจริงหรือเปล่า
อืมพูดตาแข็งเลยนะ
แกล้งเล่นแกล้งเล่น
คิดคิดว่าคู่เราอ่ะพอเข้าฉากจริงๆอ่ะสำหรับแบบพวกฉากฟินฉากจิ้นฉากฉาก
อืม เขินไหมเหรอครับ
คิดว่าเราจะแบบกันแค่ไหน
เขิน เขินปกติอยู่แล้วถ้าถ้ายิ่งเป็นฉาก เอ็น ซี อะไรอย่างเงี้ยก็ต้องเขินอยู่แล้ว
เขินครับ
ใช่เพราะว่ายังไม่ได้แบบ work กันจริงจังขนาดนั้นแต่ก็ต้องมีเวิร์กช็อปก่อนอยู่แล้ว
อืม ใช่ครับ
ใช่ก่อนที่จะไปแบบหน้ากล้องจริงเพราะเราไม่อยากจะเสียเวลาในการแบบใช้เวลาเพราะว่าเวลามันก็แบบเป็นเงินเป็นทองเนาะ
อืมใช่ครับถ้าเกิดไปมัวแต่ไปเขินกันหน้ากล้องเงี้ยผมว่าก็
อืม ใช่ เราต้องเขินกันหลังกล้องก่อนให้มันชิน
อ๋อ ใช่ครับต้องเขิน
จนหายเขิน
แล้วก็ค่อยไปสู้กันหน้ากล้องครับ
ใช่แต่ผมว่ากลางกลางๆอะดีนะเพราะว่า ถ้ามันเขินหน้ากล้องมันจะเป็น มันมันก็แล้วแต่ซีนอีกอะเนาะมันจะเป็น magic moment ในในใน feeling มากๆเลยอย่างเงี้ย
อืมผม อืมอืม อืมผมว่าก็มันมันก็ควรมีความเขินอยู่เหมือนกันครับ
อืม
แต่ตอนนี้ผมก็ ถ้าให้ไปเล่น love scene ก็ เขินครับน่าจะแบบ เขินเลยเพราะว่ายังไม่ไม่ได้เล่นกับเฮียบ่อยขนาดนั้นครับเคยแบบแค่นิดเดียวเอง
ไหนลองทำปังงี้
ทำไมอ่ะ
เปล่าเปล่าเปล่า
เนี่ยพาน้องทำ
เนี่ยน้องทำเองเห็นน้องทำแบบ
อืม <laughs> ลำบากอยู่เฉยๆ
ตัวแสบตัวแสบตัวแสบ
อ่ะ
อืม
สุดท้ายอย่างคู่เราคาดหวังจะแบบให้แฟนๆได้รับอะไรแล้วเราอยากได้ความรักแบบไหนจากแฟนๆสำหรับเรื่องนี้
อย่างแรกเลยเป็นความรักต่างวัย เรามองว่าเป็นความรักต่างวัยแล้วก็ เป็นอะไรที่รักไม่ได้แบบ อ่ากำหนดอายุอะฮะแล้วก็ทัศนคติในการดำเนินดำเนินชีวิตในความรัก
อืม
ใช่แล้วก็การเป็นตัวของตัวเองว่าการเป็นตัวของตัวเองอ่ะมันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสุดท้ายอ่ะคุณจะเปลี่ยนเปลี่ยนไปเป็นใครหรืออะไรก็ตามแต่สุดท้ายคุณก็ต้องกลับมาเป็นตัวเองอยู่ดี
อืมครับ
ใช่แล้วเรารู้สึกว่า เรื่องเพศเรื่องนี้ก็สำคัญมากๆเราไม่ได้ไม่ได้เจาะจงว่าความรักต้องแบบว่ารักเพศชายชายหญิงเดียวแล้วก็มีชายชายหญิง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 มีไหมหญิงหญิงไม่มีใช่
อืม รักอืม รักมันไม่จำกัดเพศใช่ไหมครับ อืมหญิงๆในเรื่องนี้ยัง ไม่น่าจะมีนะครับอืมแต่ว่าเรื่องนี้ก็สนับสนุนการที่รักไม่ไม่จำกัดเพศอยู่แล้วครับ
อืม ใช่เพราะ
เราเองก็สนับสนุนกันอยู่แล้วด้วย
อืม เพราะว่าก่อนก่อนหน้านี้พี่อ๊อฟก็ถามถามทุกคนอะว่าเราสนับสนุนเรื่องนี้ไหมแล้วก็มองว่าเป็นยังไงในความคิดเห็นของแต่ละคน
อืมครับ
ใช่เราก็คิดเราก็คิดเราก็มองว่ามันเป็นมันความรักมันไม่ได้ผิดอยู่แล้วว่าในการที่จะรักใครสักคนอ่ะเออใช่เราก็สนับสนุนกฎหมายฮะใช่สมรสเท่าเทียมอยู่แล้ว
อืม ใช่ครับแล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับคิดว่าแฟนคลับน่าจะต้องได้รับความสนุก แน่นอนครับ
<laughs> ใช่ใช่ผมว่าเรื่องนี้มันมันต่างจากซีรีส์วายเรื่องอื่นมากๆนั่นปกติมันจะเป็นมหาลัยรัก puppy love อะไรอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นอะไรที่
อืม
มีวุฒิภาวะสูงขึ้นและการดำเนินชีวิตหรือการเรียนรู้การสอนหรือกฎหมายอะไรเงี้ยเพิ่มมามากขึ้นแล้วก็ด้วยคุณภาพของภาพลักษณ์หรืออะไรมันเยอะ พอสมควรนะฮะก็อยากให้ลองรับชมเดี๋ยวก็รอดู
อืม
pilot เลยนะฮะวันที่ยี่สิบเอ็ดตอนเที่ยงนะครับผมก็อยากให้ทุกคนแบบช่วยกันปั่นเทรนแล้วก็มาดูกันเยอะเพราะว่าเราก็แอบเห็นไปนิดนึงเรายังรู้สึกชอบ
ครับวันที่ ครับ อืม
ใช่แต่ผมว่าในเรื่องน่าจะมี เรียวอะไรแบบนี้เยอะมากกว่านี้ขึ้นเยอะเลยครับ
ครับก็ตื่นเต้นมากๆครับว่า Pilot จะปล่อยแล้ว
ใช่ตื่นเต้นจริงแล้วแบบขอพี่ออฟดูทุกวันจนพี่ออฟรำคาญ
พี่ออฟไม่ให้ดูเลยครับ
พี่ออฟบอกรอ react ทีเดียวอะไรเงี้ย
ให้ <chuckles> ให้ดูแบบ นิดนิดนึงแล้วผมก็แบบอืม
เออ ใช่
<chuckles> อยากดูอ่ะงอแงเท่าไหร่เพียวก็ไม่ยอมให้ดูครับ
ใช่ครับผมก็รอฟังเพลงของซีรีส์เรื่องนี้ด้วยเพลงก็น่าจะแบบ
อืม
เห็นพี่ออฟบอกว่ามีหกเจ็ดแปดเพลงละ
อืมใช่ครับ
แล้วก็จะมีเราเป็นร่วมร้องด้วย
อืม
ครับ
เนาะมีหลายอย่างให้ติดตามเนาะ
ใช่ครับหลายอย่างมากๆเลยครับ
ใช่
ครับ ถามอีกนิดนึงไม่บอกว่าไปคุยกับพ่อแม่น้อง
ครับ
พ่อแม่ฝากฝังน้องหรือว่าเราไปฝากตัวกับพ่อแม่คะ
<laughs> ผม <laughs> ผมเนี่ยก่อนก่อนมาบวงสรวงแบบ ยังไม่อยู่ <laughs> เลยแบบเข้าหาพ่อแม่
เออ
ป้ามาครับ ผมขอเกาะลูกชายปามานะครับป้าก็เลยหัวเราะ
เออ
<laughs> อะไรเงี้ยเออก็น่ารักป้ามาก็ขำอะไรเงี้ย
อืม
แต่บ้านนี้ครอบครัวน่ารักครับแบบว่าผมชอบอย่างหนึ่งในบ้านนี้มากนิวก็เล่าให้ฟังแล้วก็เห็นเองในไลฟ์อะไรเงี้ย เวลาก่อนนอนแม่กับพ่อชอบมาหอมหัว
อืม
เออแล้วมันจะหลุดในไลฟ์รอบหนึ่งเออพ่อมาหอมหัวไงนะ
ใช่ครับ <chuckles>
<laughs> เออก็เลยถามอะไรเงี้ยก็น่ารัก
ใช่ครับผมกับผมกับป๊ากับม้าก็จะกอดกันก่อนขึ้นนอนทุกคืนครับแล้วก็จะแบบจุ๊บด้วยครับจุ๊บแก้มกันทุกคืนเลย อืม
ใช่
<chuckles>
น่ารัก
พูดแล้วอยากกลับบ้านเลยไม่ค่อยได้กลับบ้านเลย
อืมเฮียไม่ได้กลับบ้านมานานแล้วนะครับ
กลับไปสักปีหนึ่ง
อ๋อ
ไม่ได้ถ่ายซีรีส์ก่อน
<chuckles> แล้วกลับไปปีหนึ่งนี่ก็ไม่เจอผมนะครับ
ก็เราก็กลับไปด้วย
อ๋อก็ไปด้วยกันเลย
ใช่ไปเลี้ยงหมาพิษนู
อ๋อให้ให้ผมไปเป็นให้
อ้าวสัมภาษณ์ก่อนดีกว่า
<laughs>
โอเค
ครับ
โอเคค่ะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
แล้ว
อ๋อ
แล้วหาเราตอนกินเรา
บ๊ายบายเลยเหรอ รัว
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 เห็นเห็นแฟนคลับทำครับเป็นลีดเหมือนกันแล้วโคตรฮาเลยผมตอนพีเลย
ผมก็ไม่ชอบตัวเองเลยอะ
โอเคครับ
โอ้ย ไม่ไปกด
อ๋อสบาย
เย็น
เย็น พี่พีพี่พีขอทิชชู่ อันนี้สงสัยมานานแล้วนี่คืออะไรอ่ะ
อืม
มันคือน้ำอะไรอ่ะ
น้ำเหรอครับ
น้ำยาใหญ่เหรอ
น้ำไม่ใช่น้ำลาย
อ๋อไม่ใช่น้ำยาย
ไม่ใช่น้ำลายผม
อ้าวใช่ใช่ใช่ รู้ละน้ำอะไร
น้ำอะไรอ่ะ
น้ำทองหยิบ
เหนียวเหรอ
ตอนที่เรากินเหนียวเลยเนี่ย
จริงเหรอ
โอ้ย
ผมกินโดนด้วยเหรอ
เวลาควักเข้าไง ได้ครับพี่
เออเป็นรอยอ่ะ
อ๋อได้ ทองหยิบ ครับ
น่าจะ
ไปไหนละ
เมื่อกี้คือเมื่อกี้คืออวยกันมาทุกสื่อเลยใช่ไหม
ผมไม่ได้อวยผมพูดจริงๆ
ไม่อวยครับ
สื่อนี้เราไม่อวยเราจะพูดความจริงนะ
ไปแล้ว พูดความจริงก็เหมือนเดิมไปเลยเพราะว่าผมพูดความจริง
เออ
<laughs> ทุกสื่อ
แล้วทุกสื่อลูกสื่อก็จะคิดว่าเราอวยกัน อากาศมันเคลิ้มอยู่นะ
จะปลือไปแป๊บนึง
<laughs> นิวนิวนิวนี่นิว
ง่วงแล้วครับใช่
นิว เนี่ยง่วงทำไง
ง่วงอ่ะ <laughs> ผมง่วงอ่ะ
อันนี้ก็เลยบอกไปว่า ก่อนเรื่องนี้เฮียก็หลับมาแล้ว
<laughs>
เราแค่หลับตาแต่นิวอย่าอย่าทำอย่างนี้
แต่อย่าแบบ
นิวว่าอย่างนี้ได้ แต่อย่าทำอย่างนี้
<laughs> ผมก็ง่วงเหมือนกันครับต้องพยายามแบบ
อากาศเย็นครับอากาศเย็น
ทางตาออกมา <laughs> ให้มันตื่น
จริงๆมันอาจจะจำไม่ได้ก็ได้นะคิดว่าเราแบบกำลังเข้า
อ๋อ อ๋อ
ถ้าไม่สงบ
กำลังอิน
ใช่ถ้าถ้าไม่พะงก
<laughs> กำลังอินอยู่